สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกคน มาเจอกับยายอ้อคนสร้างหวานอีกแล้ววันนี้มาได้รอยยิ้มเลย มีของกินด้วย นี่คือนี่นี่นี่เขาเรียกว่าอะไรนะซุปหน่อไม้หรือลาบ ลาบซุปหน่อไม้อ่ะ ยายอ้อก็พูดไม่ค่อยถูกนะ แล้วก็แกง แกงหน่อไม้เหมือนกันแกงกะทิหน่อไม้เนาะ อันนี้เป็นแกงกะทิหน่อไม้ จริงๆแล้วแกงเนี้ยมันอยู่ในตู้แข็งนะคะ แต่ยายอ้อเอาออกมาแล้วจะเอาแกงอ่อมออกมาแต่มันผิดก็เลยมีไอ้นี่ก็กินไอ้นี่ แล้วยายอ้อก็นึ่งข้าวเหนียวมาด้วยนี่คือข้าวเหนียวตุ่ม อันนี้ถุงมันใหญ่นะแต่ยายอ้อเอาไว้ไม่ให้มันไม่ให้มันติดไม่ให้มันติดกระติบข้าวนะ ยายอ้อออกให้ดู แป๊บนึง กินนี่ยายอ้อกินแค่นี้ กินแค่นี้เลยกินทั้งวัน เห็นไหมนี่ อุ้ยข้าวเหนียวของเราอย่างสวยงาม แล้วก็ของหวานยายอ้อกินไปแล้วเมื่อวานนี้ครึ่งนึงอันนี้ที่เราไปซื้อกันมาเมื่อวานนี้ ที่ร้านเอเชียเนาะ ยายอ้อว่าจะหัดทำดูบ้าง แต่มันไม่มีไอ้นั่นอะไอ้ผงครีมอะไรนะทาทาน่ะ ไปหาแล้วที่ร้านวันนี้มันไม่เจอ ยายอ้อก็เลยต้อง อ่ะ นี่คือขนมหวานของยายอ้อ ที่ชอบมากเลย โอเค มาทีนี้เราก็ เห็นไหมเนี่ย เนี่ยกับข้าวยายอ้อเนี่ยดูให้ดู เต้งกับข้าวยายอ้อเห็นไหม นี่ นี่ เผ็ดนะเนี่ย มือเติบไปนิดนึง ใส่เยอะ มีถั่วถั่วเอามือแก้ม มากินกันเลยไม่รู้มันจะเข้ากันหรือเปล่าเนาะ แกงกะทิหน่อไม้กินกับข้าวเหนียว มันก็ต้องเข้าอะเพราะกินที่ปาก ข้าวเหนียวติดมือ ทุกทีก็ไม่ติด พอชมหน่อยว่าข้าวดีติดเลย อืม เรื่องข้าวเหนียวติดมือยังอร่อยเลย มา กินกันเลย พ่อแม่พี่น้องจ๋า มากินข้าวกับยายอ้อนี่ นี่คือซุปหน่อไม้ยายอ้อเห็นไหมเนี่ย เมื่อกี้นี่พริกมันพรวดลงไปนิดนึงเผ็ดเลย อืม อืม แต่ก็อร่อยสุดยอด อืม วันนี้ได้กินอะไรเนี่ย หายาก เรียกมิ้นท์นะ เข้าไปทำชานะ แต่เราใช้ทดแทนสารในบ้านเราได้กินแรงดีด้วย อือหือ อร่อย ลองกินแกงกะทิกับไอ้นี่ดูหน่อย ลองกินแกงกะทิกับข้าวเหนียว อืม ได้แล้วข้าวเหนียวติดมือเยอะเลย อยู่น้ำไม่ใช่เลยที่มองหามองหาน้ำ โอ้อร่อย นี่ นี่เลย ก็เรียกว่าอะไรนะ คนอีสานเขาจะบอกว่าแซ่บอีหลี อืม ยายอ้อแม่เป็นคนอีสานนะคะ แต่เนี่ยอ้อ ชอบอาหารอีสานมาก แต่ถ้ายังเมนูแปลกๆพวก กบพวกเขียดอะไรก็ไม่ไม่กินนะคะกินไม่เป็น ซุปหน่อไม้กับแกงกะทิหน่อไม้มันจะเข้ากันไหมเนาะ ก็บอกแล้วไงว่าเข้า อืม กินได้กินก่อนดีกว่าเนาะ เดี๋ยววันนี้ ยายอ้อจะพาทำ แคบหมู เดี๋ยววันนี้ต้องละเลงแต่งแต้งแล้วนะไม่งั้นเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวหนังหมูเราเสีย อืม อืม เผ็ด มุกไหล เดี๋ยวเดี๋ยว รอขอไปเผ็ด หมูแป๊บนึงเอาน้ำมากินด้วย เห็นกับข้าวยาวใช่ไหมเนี่ยนี่เลย อย่างนี้เลย อันนี้กินกับข้าวเหนียวก็แซ่บนะอร่อยอร่อยเหมือนกัน เดี๋ยวว่าจะแกงอ่อมซะหน่อย ไม่ได้แกงเลยเอาแกงผิดออกมา เผ็ด เผ็ดไอเนี่ยซุปหน่อไม้ อืม อร่อย เห็นไหมเนี่ย สุดยอด สำหรับยายอ้อ จริงๆแล้วอาหารอย่างนี้ยายอ้อ นานๆจะได้กินสักทีนึงนะ ไม่ได้กินบ่อยๆ เพราะไม่ค่อยมีเวลา อยู่ที่นี่มันต้องทำเองอะ เผ็ด และอร่อย วันนี้จะทำหนังหมู เดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำไอ้นี่ จะทำ ต้นหอมดองนะ อร่อยอยู่กับซุปหน่อไม้ เอ๊ะ เลยไม่ได้กินแกงเลย เสียดายนะเนี่ย ห้ามบูด อืม อืม แค่นี้ละ เดี๋ยวออกอิ่มแล้ว นั่งกินขนมต่อเลย เอาถ้วยไปเก็บก่อน เดี๋ยวมานั่งกินขนมต่อดีกว่า มาต่อกันเลย ขนมต่อเนี่ย ยายอ้อส่วนมากจะหนักไปทางขนมมากกว่า พวกของกินหนักๆไง นี่ ดูเส้นดูเส้นฝอยทองเขาสิ อร่อยมากเลย ท่าทางว่าเขาจะทำที่นี่แน่ๆเลย เพราะว่าตาอะไรพวกนี้เป็นภาษาของที่นี่หมดเลย เป็นโลโก้ของร้าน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 ที่ขายไอ้นี่เลยนะคะ นี่ หรือว่าทางร้านเขาสั่งให้ใครทำ โดยตรง คิดว่านะ ถึงมีโลโก้ทางนี้ติดของเขาเลยเนี่ย น่าจะ เพราะรู้สึกเออจะ มีคนรู้จักอยู่ประมาณคนสองคนนะที่ทำขนมแบบนี้ได้อร่อยมากๆแบบนี้ได้ รู้สึกมีอยู่นี่ ดูไอ้นี่เขาสิ นิ่มนิ่มนิ่มมากเลย นิ่มมากเลย อืม อร่อยมาก นี่ ดูเนื้อเนื้อก็สิ เขียวนิ่มมากเลย อืม จริงๆแล้วยายอ้อเป็นคนชอบ ทานขนมหวานมากเลยเนี่ย ถ้าเค้กก็ต้องเป็นเค้กบ้านเรา พอเค้กบ้านเราก็ทำครีมด้วย เออ <coughs> ครีมเนยอะค่ะ เขาเรียกว่าบุต butter เอ่อ buttercream จะพูดภาษาเยอรมัน เขาเรียกว่า buttercream ภาษาอังกฤษเขาก็จะเรียกว่า buttercream ถ้าบ้านเราเขาจะเรียกว่าครีมเนยอะเนาะ เนี่ย คนบ้านเราทำชัวร์ เพราะครีมเขาออกมานี่เป็นครีม เป็นครีมเนยเลยอะ นี่เราอ้อเมื่อวานเอาไปแช่แข็งไว้ ไม่ได้แช่แข็งไว้ เอาไปใส่ตู้เย็นไว้ ดูสิ ครีม ครีมแข็ง ครีมแข็งตัวเลยอะ เหมือนกับ ครีมที่ทำขนมเค้กบ้านเราอย่างนั้นเลย เพราะคนที่นี่ที่คนสวิตนี่เขาไม่ค่อยใช้ครีมอย่างนี้ ย่อถึงไม่ค่อยชอบกินขนมเค้กบ้านเขา เขาไม่ค่อยทำ ครีมที่เป็นเนย อืม ยอมรับ ฝีมือนางเก่งมาก อร่อยมาก อืม ใครมีฝีมือที่ทำขนมอย่างนี้ได้อย่างนี้ก็ โอเคแล้วไม่ต้องมีร้าน ไปทำแล้วก็ไปส่งเขาที่ร้านอย่างเงี้ย แต่อันนี้ดูแล้วมันเหมือนกับว่าเขาจะส่งที่ร้านเดียวนะ พอโลโก้ของร้านเอเชีย ที่เมื่อวานเยอะไปอ่ะเขาใช้โลโก้ที่ร้านเขาติดเลยอ่ะ คือไม่มีของคนอื่นเลยอ่ะ แสดงว่า เขาก็คงจะจองว่า คุณทำขายส่งแต่เฉพาะร้านฉันร้านเดียวไม่ให้ไปส่งร้านอื่นอะไรประมาณนี้ แต่จริงๆแล้วร้านที่นี่เขาก็มีร้านเอเชียก็มีอยู่สองสามสี่ร้านนะที่ยายอ้อรู้ เป็นร้านของศรีลังกาสองร้าน แต่ยายอ้อไม่ค่อยเข้าไป เข้าไปแค่หนเดียว อืม บอกเลยว่าอร่อยมาก เนี่ย เดี๋ยวว่าจะทำไม่ได้เลยมาดู เพราะว่าลูกสาวกับลูกเขยชอบทานมากเลย ยายอ้อเองก็ชอบทานเหมือนกัน อืม อืม แต่ตอนนี้รู้สึกจะอิ่ม อืม อิ่มมากเลย คลิปนี้ เดี๋ยวเรากินข้าวกินอะไรเสร็จกันแล้ว เดี๋ยวเราไปทำไอ้นี่กันเลยเนาะ ไปทำ หนังหมูกันเลย มาเริ่มทำกันต่อ กินข้าวกินปลากันเสร็จแล้วเนาะ ทีนี้ก็ มาทำมันนี้กันต่อเลย มาทำเอ่อ หนังหมู แคบหมูเนาะ ยายอ้อก็พาพ่อแม่พี่น้อง มาทำแคบหมูกัน มาเรามาเริ่มทำกันเลยเนาะ เพื่อไม่ให้เสียเวลา มาทำกันเลย อันนี้ก็จะเป็นน้ำ นี่น้ำที่ยายอ้อ ยายอ้อต้มน้ำ อันนี้เป็นหนังหมู ที่ยายอ้อล้างแล้ว ล้างก็หั่น ยายอ้อหั่นออกมาเป็นอย่างนี้เลย เป็นชิ้นแค่นี้ เพราะว่าหม้อยายอ้อมัน มันเล็ก มันไม่ได้ใหญ่อะไรมาก ถ้าชิ้นใหญ่แล้วเดี๋ยวมันจะกลับอะไรไม่ค่อยได้ นี่ก็ล้างแล้วก็เป็นประมาณนี้เนาะ สักประมาณเท่าไหร่ สามนิ้วเนาะ กว้างประมาณสามนิ้ว นี่ เดี๋ยวเราก็จะต้มเขา มา เดี๋ยวอ้อก็จะใส่ ต้มน้ำนะ ต้มน้ำ อันนี้เป็นน้ำเปล่า น้ำส้มสายชู ยายอ้อใส่น้ำส้มสายชูประมาณ สามช้อนโต๊ะ ใส่ไปเลย น้ำส้มสายชูใส่ลงไป แล้วก็เอาหนังหมูใส่ลงไปเลย ลงไปต้ม ยายอ้อต้มประมาณ ยี่สิบห้า นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอามาทุบ นี่แค่ถุงเดียวนะเนี่ย อีกถุงหนึ่งเดี๋ยว ต้องค่อยๆทำค่ะ อีกถุงหนึ่ง อืม ก็ใส่ลงไปเลย จริงๆแล้วเขาล้างมาสะอาดแล้วนะ แต่ว่ายายอ้อก็มาล้างอีกทีนึง นี่ค่ะ ต้มไป จริงแล้วชิ้นมันก็ใหญ่เหมือนกัน เดี๋ยวจะให้ดู เพราะยายอ้อยังหั่นไม่หมดเลย อีกถุงหนึ่งยายอ้อยังไม่ได้หั่นเลยนะเนี่ย มันก็จะใหญ่ประมาณนี้ นะคะ ก็ใหญ่เหมือนกัน ยาวเหมือนกัน ยาวประมาณเมตรหนึ่ง ยาวประมาณหนึ่งเมตรนะคะ ก็จะยาวประมาณหนึ่งเมตรเนาะ แล้วยายอ้อก็เอามาหั่น หั่น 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 เพราะถ้าต้มไปอย่างเงี้ย หม้อใหญ่ เราก็ยายอ้อก็จะกัดหรือคนเขาไม่ได้นะ เพราะหม้อ หม้อมันใหญ่ไม่พอ อันนี้ เดี๋ยวยายอ้ออันนี้ก็ต้องต้มอีกทีหนึ่ง ไปต้มสองหม้อ เดี๋ยวจะต้มอีกหม้อหนึ่ง แล้วก็ต้มประมาณยี่สิบห้านาที เดี๋ยวยายอ้อต้องล้างอันนี้ก่อน แล้วก็หั่น เอาไว้อีกทีหนึ่ง โอเค เดี๋ยวเรามาดู ตอนที่เขาสุกแล้ว แล้วยายอ้อเอาไป จิ้มเนาะ เดี๋ยวเรา ค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งตอนที่เขาสุกนะ โอเค สุกแล้วจ้า ยี่สิบห้านาทีผ่านไป เดี๋ยวยายอ้อขอไปเอาน้ำออก แล้วเดี๋ยวเรานั่งตัดกันเนาะ โอเค แป๊บนึง มาต่อกันเลย นี่คือหนังหมูที่เราต้มเสร็จแล้วที่ยายอ้อต้มเสร็จแล้ว ต้มยี่สิบห้านาที ทีนี้ ยายอ้อก็จะเอามาเจาะรูอันนี้เป็นเครื่องที่เจาะรูแล้วก็มาทิ่มทิ่มมัน อย่างนี้เลย ก็จะมาอย่างนี้ทุบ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  ให้มันเป็นรูค่ะ มันจะได้กรอบกรอบ อย่างนี้เลย ทุบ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  นี่ มันจะเป็นรู มันไม่เป็นไรอ่ะทุบมันไปเลย ยิ่งเป็นรูเยอะๆยิ่งดี เราก็จะทุบ นี่ ก็จะเป็นรู รูแทบจะขาด เห็นไหมเนี่ย เป็นรูนี่อย่างนี้ก็พอแล้ว ก็ใส่ ก็อีกอันหนึ่ง ทุบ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  โอ้ เนี่ยอันเนี้ยคนมันไม่ถึงมันติดก้นหม้ออะไรเมื่อกี้คนมันไม่ไม่ขึ้นมาถ้ามันด้านอย่างเงี้ย เดี๋ยวเวลานั่นแล้วก็ตัดมันทิ้งไปเลย งั้นมันก็จะด้าน มันไม่ฟูอ่ะ มันก็จะเหนียวด้วย ออกก็จะทุบทุบทุบ อย่างนี้เลย ทุบหน้าทุบหลัง โอเค เดี๋ยวรอให้ยายอ้อทุบเสร็จหมดก่อนแล้วเดี๋ยว เรามาหั่นกันอีกทีหนึ่ง แล้วพอมาหั่นแล้วเราก็มาคลุกเคล้ากับเครื่องปรุงกัน ว่ายายอ้อใส่อะไรลงไปบ้างเนาะ แล้วแต่ตามชอบเลย เดี๋ยวเราพักกันไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวยายอ้อขอเวลาไปทุบก่อนค่ะ มาต่อกันเลย นี่ คือหนังหมูที่ยายอ้อ จิ้มแล้ว จิ้มให้มันเป็นรูเป็นรู จิ้มให้มันเป็นรูเป็นรูจิ้มหมดแล้วนะคะ ก็จิ้มหมดแล้ว นี่เราก็มาหั่นกัน มาเดี๋ยวเรามาหั่นกันแป๊บเดียว เดี๋ยวเอามีดก่อน นี่เราก็มาหั่น หั่น หั่นประมาณนี้ หั่นไปเลย ใครชอบ ใหญ่ชอบเล็ก ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่แค่ไหน ก็ บรรเลงเอาเลยตามสบาย อย่างนี้เลย ส่วนยายอ้อก็ชอบชิ้นประมาณคำหนึ่ง เนี่ย ก็ใส่ หั่นไว้เลยค่ะ หั่นไปแบบนี้เลย ต่อกันเลย นี้ยายอ้อก็หั่นเสร็จแล้วเห็นไหมคะเยอะเลย นี่ไม่พอแล้วนี่ก็ ยายอ้อเปลี่ยนเอามาใส่อันนี้ เปลี่ยนมาใส่ นี่เพื่อยายอ้อจะได้คลุก นี่เนาะ ที่ยายอ้อปรุงก็ปรุงด้วย รสดีนะคะ รสดี แล้วก็ปรุงด้วยรสดีแล้วไม่ใส่ผงชูรส วันนี้ มันก็เค็มแล้วเนาะ ก็น่าจะอร่อยแล้ว เดี๋ยวยายอ้อเอาซอสมาก่อน อันนี้เป็นซีอิ๊วขาวนะคะ อันนี้เป็นซีอิ๊วขาวแต่ยายอ้อเอามาใส่เป็นเอามาเอามาใส่ขวดเล็กเพราะว่า ยายอ้อใช้ไม่เยอะ กว่าจะใช้หมดก็นานเนี่ยใช้คนเดียว ก็ยายอ้อก็ใส่ซีอิ๊วขาว แล้วก็ผงปรุงรส อย่างเมื่อกี้นี้นี่เราก็ขยำ มือเลยค่ะขยำมันก็ไป ลองเอาซอสฝาเขียวมาใส่ดู หนึ่ง ได้มาแล้วค่ะซอสปรุงรสฝาเขียวเนาะ เดี๋ยวเจ้าอ้อจะลองใส่ ใส่นิดเดียว ไม่เคยใส่นะคะครั้งแรกเลย แล้วก็ ใส่นิดนิดนึงรู้สึกว่าจะอ่อน ของยายอ้ออ่อนเค็มนิดนึงนะ ใส่นิดเดียวพอ เค็มไปแล้วมันจะ ไม่อร่อย นี่แล้วเราก็มาขยำอีก